กราบสวัสดีอาจารย์และคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับ ผม นายตินต์ โตสงวน รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง จะพาทุกท่านมารู้จักกับ Virtual Reality Shop Framework หรือ เฟรมเวิร์คการจัดการร้านค้าในรูปแบบความเป็นจริงเสมือนครับ เฟรมเวิร์คการจัดการร้านค้าในรูปแบบความเป็นจริงเสมือนคืออะไรครับ ในปัจจุบันครับ การระบาดของโควิดทำให้ธุรกิจร้านค้าหลาย ๆ เจ้าจะต้องปิดตัวลง ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดต่าง ๆ หรือห้างสรรพสินค้า เนื่องด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการแพร่เชื้อ ค่าเช่าที่ ลูกค้าที่น้อยลง โดยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเจ้าของร้าน ก็เริ่มหันไปทำธุรกิจร้านค้าออนไลน์ครับ ทำให้ระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานี้ ยอดขายของธุรกิจร้านค้าออนไลน์ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น โดยในที่นี้ครับจะอิงจากสถิติของ Shopee ในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่คู่แข่งในธุรกิจออนไลน์ก็มีมาก และมีแต่การขายแบบเดิมๆครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีช่องทางการขายของออนไลน์ที่ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น และเพิ่มประสบการณ์การเลือกซื้อสินค้าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ โดยเฟรมเวิร์คการจัดการร้านค้าออนไลน์ในรูปแบบความเป็นจริงเสมือน คือการที่เจ้าของร้านค้านำเฟรมเวิร์คของเราไปสร้างเป็นร้านค้าสามมิติ ที่ลูกค้าสามารถสวมแว่นตา วี อาร์ หรือ Virtual Reality เพื่อเข้าไปยังโลกความเป็นจริงเสมือน ที่เป็นการจำลองร้านค้าครับ ที่สามารถซื้อสินค้ากับทางร้านได้โดยตรง โดยฝั่งของเจ้าของร้านไม่จำเป็นต้องจัดการสต็อกและสินค้าผ่านทางแว่นตา วี อาร์ แต่สามารถทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ ซึ่งง่ายต่อการจัดการร้านค้าครับ วัตถุประสงค์ของผู้จัดทำครับ หนึ่ง เพื่อประยุกต์การใช้เทคโนโลยี วี อาร์ ในธุรกิจร้านค้าออนไลน์ สอง เพื่อพัฒนาร้านค้าออนไลน์ที่สามารถปรับแต่งร้านค้าได้ สาม เพื่อช่วยให้ธุรกิจร้านค้าออนไลน์สามารถแสดงสินค้าที่มีความสมจริงด้วยเทคโนโลยี วี อาร์ ครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับ หนึ่ง ได้เรียนรู้การนำเทคโนโลยี วี อาร์ มาใช้ร่วมกับธุรกิจร้านค้าออนไลน์ สอง ทำให้ผู้ใช้สามารถหาช่องทางซื้อขายสินค้าเพิ่มมากขึ้น สาม ทำให้ลดต้นทุนในการเช่าพื้นที่สำหรับธุรกิจร้านค้า สี่ ทำให้ลดความเสี่ยงในการติดโควิด จากการที่ลูกค้ามาใช้บริการภายในร้านครับ กลุ่มเป้าหมายครับ คือผู้ที่มีทำธุรกิจร้านค้าออนไลน์ มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี และมีพื้นฐานในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นครับ
ในส่วนเนื้อหาถัดมาจะเป็นผมนายธนพล จันทร์ละออรหัส หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับที่จะมาอธิบายเนื้อหาในส่วนถัดไปนะครับผม อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับผมเราใช้เป็นอุปกรณ์ วี อาร์ รุ่น Oculus Quest นะครับผมซึ่งใช้พัฒนาร่วมกับ Engine Game อย่าง Unreal Engine นะครับผมเพราะว่า Unreal Engine เนี่ย support การพัฒนาในอุปกรณ์เล่นเกมต่างๆนะครับผมที่ทำให้ง่ายต่อการพัฒนานะครับผม และฐานข้อมูลที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Firebase ซึ่งนอกจากจะง่ายต่อการใช้แล้วนะครับผมใน Unreal Engine เนี่ยยังมีปลั๊กอินที่ support แล้วก็ใช้งานร่วมกันได้อยู่ครับ ถัดมาครับจะเป็นการออกแบบการทำงานนะครับผมโดยเราจะแบ่งการทำงานออกเป็น สอง แบบครับคือฝั่งของลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้านครับโดยจะแบ่งการใช้งานเนี่ยผ่านระบบการล็อกอินครับผม โดยในฝั่งของเจ้าของร้านเนี่ยสามารถที่จะตกแต่งร้านค้าภายในร้านของตัวเองได้ครับแล้วก็จัดการสินค้าภายในร้านค้าแล้วก็สามารถตรวจสอบออเดอร์ได้ผ่านตัวระบบได้เลยครับ และในส่วนของลูกค้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปยังร้านค้าเพื่อซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่เจ้าของร้านเป็นคนเลือกเอาไว้ได้ครับ ถัดมาครับก็จะเป็นการออกแบบฐานข้อมูลนะครับผมโดยเราจะเน้นฐานข้อมูลเนี่ยให้ง่ายต่อการจัดการของเจ้าของร้านนะครับผมที่มีต่อออเดอร์แล้วก็สินค้าภายในร้านครับ ถัดมาครับเป็นการพัฒนาโปรแกรมหรือว่าตัวเฟรมเวิร์กของเรานะครับผมโดยเราจะทำทั้งสามอย่างนี้ควบคู่ไปพร้อมกันนะครับผมโดยเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยก็เป็นการพัฒนาระบบโปรแกรมนะครับโดยเราจะพัฒนาฟังก์ชันแล้วก็ตัว ยู ไอ ของตัวระบบนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการวางโครงสร้างฐานข้อมูลนะครับผมให้สอดคล้องกับระบบการทำงานที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับต่อมาจะเป็นการพูดคุยและทดลองโมเดลกับทางคณะสถาปัตย์นะครับผม ซึ่งเราให้ทางคณะสถาปัตย์เนี่ยได้ออกแบบแล้วก็นำโมเดลของเขาที่ออกแบบเนี่ยมาใช้ร่วมกับตัวเฟรมเวิร์กของเราครับ ในส่วนถัดมาจะเป็นการดำเนินงานนะครับผมโดยเริ่มจากฝั่งของเจ้าของร้านก่อนเลยนะครับ โดยในฝั่งของเจ้าของร้านเนี่ย ได้เริ่มจากฝั่งซ้ายในการตกแต่งร้านค้านะครับโดยเจ้าของร้านเนี่ยสามารถที่จะเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสินค้าเนี่ยเข้ามาตกแต่งภายในร้านผ่านแท็บฝั่งด้านซ้ายนะครับโดยการคลิกเลือกสิ่งของนั้นๆแล้วก็นำมาวางยังร้านค้าของตัวเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่พึงพอใจในตำแหน่งหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่วางเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ต้องการนะครับสามารถที่จะกดปุ่มขวาบนที่เป็นรูปดินสอนะครับในการที่จะย้ายเฟอร์นิเจอร์นั้นหรือสิ่งของสิ่งนั้นนะครับหรือว่าลบสิ่งของนั้นออกจากร้านค้าได้ครับแต่ถ้าหากว่าเจ้าของร้านตกแต่งจนพึงพอใจแล้วสามารถกดปุ่มที่สองที่เป็นรูป floppy disk ในการบันทึกข้อมูลร้านค้าเข้าสู่ระบบนะครับผม แล้วถ้าหากเจ้าของร้านเนี่ยอยากที่จะมองในมุมมองของลูกค้าในมุมมองของ วี อาร์ ก็สามารถกดปุ่มที่ สาม ที่เป็นรูปแว่น วี อาร์ ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นการจัดการสินค้าในรูปของฝั่งทิศขวานะครับผม โดยหน้านี้เนี่ยเจ้าของร้านสามารถจัดการสินค้าไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสินค้า การแก้ไขสินค้าหรือว่าลบสินค้าออกจากภายในฐานข้อมูลภายในร้านค้าก็สามารถทำได้ผ่านหน้าต่างนี้ภายในระบบได้เลยครับ สำหรับเจ้าของร้านต้องทำการแก้ไขผ่านหน้าเดสก์ท็อปหรือว่าตัว พี ซี ของทางเจ้าของร้านนะครับผม ถัดมาจะเป็นมุมมองของลูกค้านะครับผม โดยลูกค้าเนี่ยต้องล็อกอินผ่านเดสก์ท็อปหรือว่า พี ซี ของตัวเองนะครับผม แล้วก็สวมใส่อุปกรณ์ วี อาร์ ของตัวเองนะครับผม ก็จะเข้าไปสู่ร้านค้าที่เจ้าของร้านเป็นคนเลือกเอาไว้นะครับผม ก็จะเป็นดังภาพฝั่งซ้ายนะครับผม ถัดมาครับก็จะเป็นภาพฝั่งขวาที่เป็นการแสดงรายละเอียดสินค้านะครับผม โดยลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะไปคลิก Info ของสินค้านั้นๆ เพื่อแสดงรายละเอียดของสินค้านะครับผม โดยลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะดูสินค้าแบบใกล้ๆ โดยการกดดูแบบ ทรี ดี นะครับผม ก็จะมีโมเดลสินค้าแสดงขึ้นมา ก็สามารถหยิบสินค้านั้นมาดูใกล้ๆได้นะครับผม ถ้าหากว่าพึงพอใจในสินค้านั้นนะครับผมก็สามารถที่จะกด Add to Cart เพื่อเพิ่มไปยังรถเข็นของตัวเองได้นะครับผม เพื่อรอยืนยันคำสั่งซื้อเพื่อเพิ่มออเดอร์ให้กับเจ้าของร้านได้ครับ ถัดมาจะเป็นการนำโมเดลของคณะสถาปัตย์มาใช้นะครับผม โดยคณะสถาปัตย์เนี่ยได้ทำการออกแบบเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการออกแบบร้านค้าผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า ทรี ดี Max นะครับผม โดยภาพฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพก่อน render แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นภาพหลัง render นะครับผมที่ทางคณะสถาปัตย์เนี่ยให้เป็น reference แล้วก็เป็นโมเดลที่นำมาใช้ในตัว framework ของเรานะครับผม แต่ว่าตัวโมเดลของทางสถาปัตย์เนี่ยยังไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในตัว Unreal Engine ได้โดยตรงนะครับผม เพราะว่าเป็นโปรแกรม ทรี ดี ภายนอกนะครับผมที่ยังไม่สามารถนำมาใช้ใน Unreal Engine ได้ เลยต้องผ่านปลั๊กอินที่ชื่อว่า DataSmith ก่อนครับ เพื่อแปลงไฟล์ ทรี ดี ของคณะสถาปัตย์เพื่อนำมาร่วมใช้กับ Unreal Engine ได้ครับผม หลังจากที่แปลงไฟล์ไปที่เรียบร้อยเนี่ยก็จะออกมาดังภาพขวานี้เลยครับ ถัดมาจะเป็นโมเดลของสถาปัตย์ที่เราใช้นะครับผม โดยเราจะใช้เป็น สอง กลุ่มนี้นะครับ ก็คือกลุ่ม Farmer Farm นะครับ แล้วก็กลุ่มกระจักสานนะครับผม ที่เราได้ใช้ Asset Furniture แล้วก็การออกแบบร้านค้าเนี่ยเข้ามาใช้ในตัว Framework ทั้งหมดเลยนะครับผม โดยต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโมเดลของทางคณะสถาปัตย์กลุ่มอื่นๆนะครับผม โดยภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นภาพบางส่วนจากกลุ่มทั้งหมดที่เราได้ทดลองนำมาใช้ในตัว framework ของเรานะครับผม ซึ่งก็อาจจะมีการนำ Asset Furniture เข้ามาใช้ในตัว framework อยู่บางส่วนบ้างครับ
ต่อไปจะเป็นส่วนของโครงสร้างฐานข้อมูลของระบบครับ โดยทางเราจะแบ่งเป็น สอง ส่วน คือส่วนของฐานข้อมูลที่ใช้เป็นตัว Firebase และอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนในการเชื่อมหน้าบ้านของ Unreal ร่วมกับ Plugin Various ครับ โดยในส่วนของ Firebase ครับ เราได้มีการใช้ Firebase Cloud Function ที่เป็น Node.js Environment ที่สามารถใช้ JavaScript รันได้ และสามารถแก้ไขข้อมูลเป็น เอ พี ไอ ตามที่เราต้องการครับ โดยจากตัวอย่างครับจะเป็น เอ พี ไอ การซื้อขายสินค้าครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของ Various ที่เป็นปลั๊กอินของ Unreal Engine สี่ ครับ ที่สามารถรัน เอ พี ไอ ได้เสมือนการใช้เว็บไซต์ทั่วไปครับ สรุปผลดำเนินงาน ในบทนี้เราจะพูดถึงภาพรวมในการทำงานของ สอง เทอมที่ผ่านมานะครับ โดยในเทอมที่ หนึ่ง เราจะเน้นไปในส่วนของการศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ว่าต้องใช้เทคโนโลยีอะไรให้เหมาะสม จากนั้นจึงทำการออกแบบ Mockup และสร้าง prototype คร่าวๆ ว่าระบบจะออกมาในรูปแบบไหนครับ ซึ่งทางเราได้มีการ co และพูดคุยกับคณะสถาปัตย์สำหรับการช่วยออกแบบโมเดลที่จะนำมาใช้ในระบบด้วย โดยเมื่อเราทำการออกแบบและวางแผนต่างๆเรียบร้อย ก็เริ่มพัฒนาระบบคร่าวๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในส่วนของ วี อาร์ หรือทำระบบจัดการร้านค้าหรือสินค้าต่างๆ รวมถึงการทำฐานข้อมูลเบื้องต้นด้วยครับ ในส่วนของเทอมที่ สอง เราจะเน้นไปในด้านของการพัฒนาและปรับปรุงระบบจากเทอมก่อน อย่างแรกเลยคือการปรับเปลี่ยน เอ พี ไอ โดยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นตามที่ระบบต้องการ เช่น การซื้อสินค้า จัดการจำนวนเงินของบัญชี หรือการเพิ่มข้อมูลสินค้าเข้าฐานข้อมูลครับ จากนั้นทางเราได้มีการพัฒนา ยู ไอ เพิ่มเติม และส่วนของเจ้าของร้าน ในการจัดวางสินค้าเฟอร์นิเจอร์ในร้าน และรวมถึงการบันทึกตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้ร้านค้าให้ตรงตามที่เจ้าของร้านออกแบบไว้ครับ อุปสรรคในการดำเนินงานครับ อย่างแรกคือการเปลี่ยนแปลง เอ พี ไอ ของข้อมูลหลังบ้าน โดยจากเทอมแรกครับ เราพยายามใช้ เอ พี ไอ ที่ Google มีให้ แต่กลับพบว่า เอ พี ไอ นั้นแก้ไขข้อมูลได้ยาก รวมถึง Input ใน Body มีข้อมูลที่ซับซ้อน และ เอ พี ไอ ที่ใช้กับระบบ Unreal Engine ไม่ได้ด้วย ทางเราจึงจำเป็นต้องใช้ Firebase Cloud Function รวมถึง JavaScript โดยจะเห็นได้ว่าสามารถส่ง Input เพื่อแก้ไขข้อมูลได้ง่ายกว่า เอ พี ไอ แบบเก่าครับ อุปสรรคอีกหนึ่งอย่างคือการนำโมเดลนอกมาใช้ใน Unreal ครับ ซึ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับการโหลด Texture อย่างเช่น Texture ไม่โหลด หรือมีสีที่ผิดเพี้ยน ทำให้เราต้องใช้ปลั๊กอินของ Unreal คือ DataSmith เพื่อจะแปลงไฟล์เป็น DataSmith ก่อนนำมาใช้ใน Unreal โดยจากรูปครับจะแสดงก่อนและหลังการใช้ปลั๊กอินครับ ต่อไปครับ เป็นในส่วนของการ demo ของตัวระบบครับ
ก็เดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของ demo กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะล็อกอินเป็น ไอ ดี ของทางเจ้าของร้านก่อนนะครับ ที่ครับหลังจากอินก็รอสักครู่เพื่อเข้าสู่หน้าร้านค้านะครับ โอเคครับ ก็ตัวเจ้าของร้านก็จะเข้ามาสู่หน้าที่เลือกว่าจะแก้ไขร้านค้าไหนนะครับผม โดยสัญลักษณ์ที่ขึ้นว่า Activate นี่คือร้านที่กำลังแสดงโชว์ให้กับ ลูกค้าได้เข้ามาชมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปแก้ร้านที่สามนี่เลยครับ ครับผม ก็หน้านี้ก็จะเป็นการจัดการภายในร้านนะครับผม ทั้งหน้าร้านแล้วก็สินค้าภายในร้านนะครับผม เอ่อ โดยอันนี้จะอยู่ในร้านที่สามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าร้านนี้กำลังแสดงอยู่นะครับ โดยถ้าสมมติ เอ่อ ยัง ยังไม่ได้มีการแสดง Activate แล้วต้องการให้ร้านนี้แสดงก็สามารถเซตให้ ร้านนี้ Activate ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มส่วนแรกกันเลยก็จะเป็น Manage Store นะครับผม โดย Manage Store เนี่ยจะเป็นการจัดการหน้าร้านค้านะครับผม ให้จัดการเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสินค้าเข้าไปในร้านนะครับ เอ่อ โดยเดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม เอ่อ เฟอร์นิเจอร์เข้าไปในร้านค้านะครับ เป็นเจ้ากล่องอันนี้นะครับ โอเค โอ้มีแล้ว เดี๋ยวเป็นอันนี้แทนแล้วกันครับ ก็ เอ่อ เราสามารถหาตำแหน่งแล้วก็เลือกวางในตำแหน่งที่ที่อยากวางได้เลยครับ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบเฟอร์นิเจอร์ที่วางไปหรือว่าตำแหน่งที่วางเนี่ย ก็สามารถกดแก้ไขได้จาก ตัว ที่เป็นรูปดินสอนี่เลยครับ ก็จะมีให้แก้ไขครับ อันนี้ก็จะเป็น แก้ตำแหน่งก่อนครับ ก็คลิกแล้วก็เลือกตำแหน่งใหม่ได้เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าหากรู้สึกว่าไม่อยากให้สินค้าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นี้อยู่ในร้านค้าก็สามารถเลือกเป็นโหมดลบได้ครับ ก็ ลบออกจากร้านค้าได้เลยครับ ถ้ารู้สึกว่าพึงพอใจกับตำแหน่งของร้านค้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่จัดไปใหม่แล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลยครับ ที่ปุ่มนี้ที่ปุ่ม For Finish ด้านขวานี่ครับ อ่า เดี๋ยว ในส่วนสำหรับมุม วี อาร์ เนี่ยก็สามารถเป็น Preview มุม วี อาร์ ในมุมมองที่เหมือนลูกค้ามาใช้ก็เป็น Preview แบบมุมมองแบบนั้นนะครับ แต่ก็ เอ่อเดี๋ยวไปส่วนถัดไปเลยดีกว่าครับ เป็นส่วนของการจัดการสินค้านะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Manage Stock นะครับผม โดยหน้า Manage Stock เนี่ยก็จะเป็นการจัดการพวกข้อมูลสินค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม การแก้ไขหรือว่าลบนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาไล่ทำตามลำดับที่พูดเลยนะครับ ก็เริ่มจากการเพิ่มก่อนเลย นี่ก็จะกลายเป็นตั้งราคาคลังนี่คือจำนวนของ คลังสินค้าว่ามีจำนวนกี่ชิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ เลือกโมเดลว่าจะให้สินค้าเราเป็นอันไหนนะครับ แล้วก็กดเพิ่มได้เลย ตัวข้อมูลทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นตรงไปอยู่ในไฟล์เบสนะครับผม แล้วก็แก้ไขให้เซตอยู่ในฐานข้อมูลนะครับผม ต่อก็จะเป็นแก้ไขนะครับ นี่ก็จะแก้ไขราคากับ คลังสินค้านะครับ แล้วก็เซฟครับผม ก็จะแก้ไขตัวของราคาแล้วก็คลังสินค้านะครับผม ต่อมาก็จะเป็น ลบนะครับ ก็จะลบตัวสินค้าที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่อันนี้นะครับ ก็จะมีการเช็คเพื่อแน่ใจว่าจะลบสินค้านี้หรือเปล่านะครับ ก็ทำการลบได้เลย โอเคครับ ก็ได้ทำการลบสินค้าออกไปจากคลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวในส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของ มุมมองของลูกค้านะครับ ก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นการเข้าระบบ ด้วย ไอ ดี ของลูกค้านะครับผม โอเคครับ ก็ รอโหลดเข้าร้านสักครู่นะครับผม จังหวะนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ วี อาร์ ได้เลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ภายในร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการเลือกซื้อสินค้าภายในร้านนะครับผม โดยเราเนี่ยสามารถที่จะกดแสดงรายละเอียดสินค้าโดยการกดไปที่ Info ของสินค้านั้นๆนะครับผม โดยจะใช้เป็นจอยฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคลิกก็ได้นะครับผม ถ้าคลิกแล้วเนี่ยก็จะแสดงรายละเอียดดังนี้นะครับผม อ่า ก็เราสามารถที่จะดูสินค้าใกล้ๆได้โดยการกดดูแบบ ทรี ดี นะครับผม ก็จะมีแบบโมเดล ทรี ดี โผล่ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะใช้มือจับเพื่อดูสินค้าใกล้ๆได้นะครับผม ว่าถูกใจตรงใจเราไหมนะครับผม ถ้ารู้สึกว่าสินค้านี้ถูกใจแล้วเนี่ย ก็สามารถกดไปที่ Add to Cart เพื่อเพิ่มไปยังรถเข็นของเราได้นะครับ โดยเราสามารถเปิดหน้าต่างรถเข็นของเราได้เนี่ย โดยการกดปุ่ม A ฝั่งจอยฝั่งขวามือนะครับผม ก็จะแสดงหน้าต่างประมาณนี้ครับผม สินค้าที่เรา แอดเข้าไปเนี่ยก็จะเพิ่มมาตรงนี้แหละครับผม เราก็สามารถที่จะมาเพิ่มจำนวนภายหลังตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ อ่ะก็เราก็สามารถที่จะเช็คจำนวนทั้งหมดว่าเราโอเคกับจำนวนเงินหรือเปล่าครับ แล้วก็กด confirm to check out เพื่อสร้างออเดอร์ให้กับทางเจ้าของร้านได้ครับ สำหรับการพรีเซนต์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ